คำถาม-คำทักสุดจี๊ดที่คนฟังไม่อยากตอบเลยค่ะ คณะจิตวิทยามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ได้เปิดสถิติคำยอดฮิตที่มักจะทำให้ผู้ฟังไม่ปลื้มเอาไว้ตามลำดับสำหรับโพลคำถาม-คำทัก มีผู้สนใจตอบคำถามทั้งสิ้น 44 คน ส่วนมากเป็นเพศหญิง จำนวน 32 คน หรือคิดเป็น 73% เพศชายจำนวน 9 คน 20% และไม่ระบุเพศอีกจำนวน 3 คน หรือ 7% นะคะ ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่อยู่ในช่วงวัย 20-30 ปี และ 31-40 ปี โดยอันดับหนึ่งของคำถามก็คือคำว่าทำงานที่ไหนมากถึง 57% ส่วนคำทักที่ครองอันดับหนึ่งคู่กันเลยนะคะ คือคำว่าอ้วนขึ้นนะ มากเท่ากับ 57% เช่นเดียวกันค่ะ ช่วงเทศกาลสำคัญอย่างวันสงกรานต์ที่จะต้องมีการรวมหมู่ญาติๆทำไมบางคนถึงรู้สึกอึดอัดใจ มีงานวิจัยจากต่างประเทศนะคะ ที่ตอบข้อสงสัยนี้ ว่าหลายคนเบื่อหรือไม่อยากเจอญาติผู้ใหญ่ เพราะไม่อยากตอบคำถามที่ชวนให้ลำบากใจ งานวิจัยยังเผยอีกว่าเรื่องราวและความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนั้น เป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจมาก และแทบจะเป็นหัวข้อหลักๆในวงสนทนาของครอบครัวใหญ่ นั่นจึงอธิบายต้นสายปลายเหตุของความรู้สึกอึดอัดหรือความลำบากใจของวันรวมญาติ อย่างไรก็ตามหากการพบเจอกับญาติผู้ใหญ่ในวันสำคัญ อย่างวันขึ้นปีใหม่หรือเทศกาลสงกรานต์เป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือการพลิกบทสนทนา หรือเปลี่ยนสถานการณ์ให้ดูสนุกขบขันไปเลยค่ะ คำถามสุดฮิตที่น่าอึดอัดใจนะคะ ก็อย่างเช่น เรียนจบแล้วทำอะไร มีแฟนหรือยัง จะแต่งงานเมื่อไหร่ จะมีลูกเมื่อไหร่ ลูกเรียนอยู่ที่ไหน ทำงานอะไร เงินเดือนเท่าไหร่ นอกจากนี้นะคะ ยังมีคำทักสุดจี๊ดไม่ว่าจะอยู่ในหมู่ญาติหรือในหมู่เพื่อนฝูงนะคะ อย่างเช่นคำว่า อ้วนขึ้นนะ ดำขึ้นนะเนี่ย สิวขึ้นเยอะจัง ไม่รักษาหรอ โทรมจัง เมื่อก่อนดูดีกว่านี้นะ อย่างคำว่าโทรมจังเนี่ยเคยได้โดนกับตัวเลยนะคะ ไม่เจอกันนานเลยค่ะ พอเจอหน้าทีทัก ทำไมช่วงนี้โทรมจัง โอ้โห เล่นเอาเราไปไม่เป็นเลยนะคะ ยังมีคำไหนที่เจ็บจี๊ดอีกไหมคะ พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะคะ สุดท้ายแล้วคำเหล่านี้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงเถอะค่ะ มันไม่รื่นหูเอาซะเลยนะคะ อย่างไรก็ตามทุกคำพูดในเชิงลบ คำถามเหล่านี้หากจะเหมารวมก็จะได้ในหมวดหมู่ประมาณ การแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอก ซึ่งชวนมองว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมคนถามถึงถามแบบนี้ มันสะท้อนอะไรจากคนถาม แต่ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์คำถามคำทักหัวจะปวดอย่างไร สุดท้ายมันก็อยู่ที่จิตใจเราเองนะคะ ถ้าไม่ไปยึดถือยึดติดให้เป็นอารมณ์ขุ่นมัว ฟังแล้วก็ยิ้มยิ้มขำๆปล่อยผ่านไป เราเองก็จะไม่ต้องมานั่งเซ็งตอบคำถามหรือตั้งคำถามว่าจะถามไปเพื่อ ใช่ไหมล่ะคะ ขอให้สนุกกับวันหยุดยาวๆในเทศกาลสงกรานต์นะคะ อย่าลืมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่เคารพรักนับถือ และเล่นสาดน้ำกันแต่พองามตามประเพณีนะคะ ขอบคุณภาพประกอบสวยๆจากศิลปินในเว็บไซต์ Pixabay ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ